Gas in the tank, past in the rearview. We're just keeping these four.
Morning Day 4อันนี้คืออีกหนึ่งคืน ที่มาพักดูสภาพห้อง โรงแรมแขกอะเนาะมันก็จะคล้ายๆกันหมด ก็ เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ หรูหรามาก นี่อยู่ในกระเป๋าเสื้อ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นฮีเตอร์หรือเป็นแอร์ แต่คิดว่าน่าจะเป็น heat แหละ แต่ก็ไม่เห็นจะมีทำงานอะไรใดๆทักสิ่ง โอเค ไปลุยกันต่อ
ดอกบัวนะครับหยิบดอกบัวนะ
ไหนดูดิควันออกปากเปล่า ออกปากอยู่
เจ๊กูถ่ายรูปอยู่
พอแล้วน้องไปถือทำไม เขาบอกให้พี่เขาให้ไปแจก
ออกให้แกะเชือกเหรอ
แกะเชือกด้วย
ค่ะ
ท่านก็มีอาการนะครับ นะอาการเกี่ยวกับลำไส้หลังจากได้ ฉัน นะครับสุกรมัทวะนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะ พระองค์ท่านนี้นะครับ นะ บากบั่นนะครับและอุทิศตนจริงๆในเรื่องของการช่วยเวไนยสัตว์ ในพระชนมายุ 80 พรรษานะครับ ท่านเกิดในป่า สวนลุมพินี และ ท่านก็ดับขันธปรินิพพาน สาระวโนทยาน นะครับที่แห่งนี้ วันนี้นั้นเดี๋ยวเราจะ รำลึกและย้อนกลับเข้าไป สู่สมัยพุทธกาล เราอาจจะเกิดไม่ทันนะครับ แต่วันนี้เราจะไปน้อมส่ง พระบรมศาสดาสมเด็จพ่อ ของชาวพุทธของพวกเรา น้อมจิตน้อมใจ ให้เรานั้นได้ ส่งท่าน นะครับ หนึ่งในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรา ครับ ทุกคนได้จับผ้า
อันนี้ คือที่สถานที่ถวายพระเพลิง พระพุทธเจ้า กำลังเดินขึ้นมา อันนี้ก็มาตรงนี้ครั้งที่3มาแล้วมาอีกมาอีกมาแล้ว แล้วก็ดีกลับมาหาพระพุทธองค์ เพราะว่าการเดินทางก็จะค่อนข้างลำบาก ด้วยอาหารการกินการนั่งรถ ความสะดวกสบายต่างๆ ทำพิธีสวดมนต์แปะแผ่นทองพรมน้ำหอม อธิษฐานจิตขอพรแล้วก็ทำพิธีบังสุกุลให้บรรพบุรุษ พระนำโดยพระอาจารย์ แล้วก็อาจารย์โอเล่เรียบร้อย
นี่ตรงเนี้ยใกล้ๆค่ะ
ค่ะ
ไปพี่อุ๋ยมาลูกมา
อันนี้กำลังมุ่งหน้าจะออกจากประเทศอินเดียเพื่อเข้าประเทศเนปาล แต่ว่าเราก็ต้องไปแต้มผ่านออกอินเดียก่อน อันนี้คือรถที่จอดรอเข้าคิว จะมีรถบรรทุก ทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันมีสินค้าซึ่งมันต้องตรวจค้น คือจอดรอกันข้ามวัน กันไปเลยคิดว่านะ เพราะว่า มันนานนะมันต้องตรวจ มันไม่เหมือนเป็นวีซ่าท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ อันนี้มันเป็นรถส่งของ บางคนก็เห็นแบบมานั่งคุยกันไปเลยอ่ะ กว่ามันจะเคลื่อนตัวอะไรเงี้ย คือแถวยาวมาก ยาวเบื้อย เนี่ยจะเป็นรถส่งสินค้าทั้งนั้นเลย กว่าจะผ่านได้แต่ละคัน แล้วคืออินเดียมันยังเป็นระบบแมนนวลอยู่อะ แค่ตม.เข้ามาที่ลงที่ขยา ก็มีประมาณ 2-3 กรุ๊ป ช้ามาก ใช่
ถูกปะเหมือนพี่อุ๋ยก็เหมือนกันเพราะมันก็ไม่สบายนะมาเนี่ย
เออมันก็ไม่สบาย
มันก็ไม่ได้สบายนะมันลำบากนะ
อันนี้คือตั้งแต่พักมาวันนี้ Day 4 นะคะดีมากๆเลยค่ะเนปาลนะคะเนปาล
ถูกต้องค่ะดีมาก ผู้ชายเนปาลหล่อ บอกเลยว่าผู้ชายเนปาลหน้าตาดีกว่าอินเดียเยอะมากค่ะ
โอ้ ยเดี๋ยวเธอก็จะเจอเนื้อคู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่อินเดียมันสกปรกเตี้ยสั้นดำ
<laughs> เตียสันดำเฮ้ย ห้องน้ำมีม่านปิดไปเนี่ยอ๋อมีม่านปิดไม่งั้นมองกันสองคน
มีสองคนที่ เออ คือฉันปิดข้างหลัง
นี่ คือดีนะ
ดีดีพี่ดี
ตั้งแต่พักมาเนี่
แนะนำใครมาเนปาลมาที่นี่ค่ะ
ย เออ มันชื่อโรงแรมเดี๋ยวก่อนนะ อะไรนี่
สิทธัตถะ
วี
สิทธัตถะ
ลาซ่า
สิทธัตถะบาลิว่าอะไร
เออสิทธัตถะอ่านไม่ออก
มันชื่อโรงแรมสิทธัตถะ
วิลาซ่า นี่ จะถือกระเป๋าขึ้นมา เองก็ไม่ได้ เป็นช่วงจังหวะที่พนักงานได้ทิป